สวัสดีครับ ไมค์นะครับ ให้ทายว่าปีนี้ไมค์อายุเท่าไหร่ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกสามสิบแล้วครับ ใครที่ตามไมค์ตลอดเนี่ยจะรู้ใช่ไหมครับว่าเมื่อก่อนไมค์เป็นสจวตเนาะ นอนน้อย พักผ่อนน้อย ทำงานไม่เป็นเวลา ความกดอากาศก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ ถ้าไมค์ไม่ดูแลสุขภาพร่างกายของไมค์ดีๆเนี่ย สุขภาพไมค์จะไปไวกับคนอื่นมากเลย แล้วก็จะป่วยง่ายด้วย แล้วยิ่งพออายุสามสิบปุ๊บ ไมค์รู้เลยว่าข้างในไมค์เนี่ย ไม่เหมือนเดิมเลย มันไม่ fresh นอนเท่าไหร่ตื่นมามันก็ไม่สดใส รู้สึกว่า energy มัน drop ไป แล้วยิ่งช่วงนี้มีโรคอะไรก็ไม่รู้มากมายเยอะแยะไปหมดเลย ไมค์รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ไมค์ต้องดูแลรักษาสุขภาพของไมค์อย่างจริงจังเลย ปกติเนี่ยไมค์อาจจะเข้ายิมประมาณ สองสาม ครั้งนะครับ ต่อสัปดาห์ ครั้งละประมาณหนึ่งชั่วโมงไปวิ่งบ้างยกเวทบ้าง หรือว่าถ้าเกิดวันไหนไมค์ชิลๆไมค์ก็จะไปว่ายน้ำกระตุ้น cardio ของตัวเองเนาะ ส่วนเรื่องอาหารเนี่ยไมค์ก็ลดหวานไม่กินมัน แต่ถึงทำทั้งสามอย่างเนี่ยไมค์ยังรู้สึกว่าเฮ้ย พลังงานมันไม่กลับมา energy มันไม่ fresh เหมือนตอนเราเด็กอะ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไมค์ก็เลยมองหาตัวเลือกที่จะมาช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายไหม จนไมค์มาลองทานสมุนไพรจีน แต่อย่าเพิ่งสับสนนะว่าแบบเอ๊ะอยู่ดีๆทำไมไมค์สามสิบแล้วมาอินอะไรกับสมุนไพรจีน คือต้องบอกก่อนเลยว่าตอนเด็กๆเนี่ยไมค์เป็นโรคภูมิแพ้ครับ แพ้ถึงขนาดที่แบบว่าไมค์มี side effect คือผมไมค์ร่วงเนาะ ร่วงไปครึ่งหัว ตอนนั้นตกใจมากเลยพ่อก็พาไปหาหมอทั่วเลย จนสุดท้ายมาจบที่สมุนไพรจีน พอลองทานสมุนไพรจีนปุ๊บ ร่างกายเราตอบสนองได้ดี ระบบภูมิคุ้มกันเรื่องภูมิแพ้เนี่ยมันดีขึ้น และผมมันกลับมาดกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยไมค์ก็เลยจะอินกับเรื่องของสมุนไพรจีนมาก สมุนไพรจีนที่ไมค์กินนะครับ นี่ตัวนี้เลย เป็นซานเปียนนะครับ สมุนไพรจีนพรีเมียมแปดร้อยปี นี่ดูแพ็กเกจซะก่อนสวยมาก ซานเปียนเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการบำรุงไตนะครับ แล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด พอเลือดเนี่ยมันไหลเวียนดีใช่ไหมครับ มันก็ไปเลี้ยงสมองมากขึ้น มันทำให้สมองเราปลอดโปร่ง มีกำลังรู้สึกกระปรี้กระเปร่า รู้สึกกระฉับกระเฉง ส่วนเรื่องไตเนี่ย เพื่อนๆรู้ใช่ไหมว่าไตเนี่ยเป็นอวัยวะสำคัญของผู้ชาย ถ้าเกิดไตแข็งแรงเนี่ย สุขภาพทั่วไปของผู้ชายมันก็จะแข็งแรงไปด้วย พอไตแข็งแรงปุ๊บ ระบบเลือดดีปุ๊บ สมรรถภาพทางเพศของเรามันก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ แต่ซานเปียนจริงๆแล้วเนี่ยคือกินบำรุงได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะ ของไม้เนี่ยไม้กินมาแล้วสองเดือน นี่เดี๋ยวดูแพ็กเกจเขาก่อน อ่า กล่องเขาสวยมาก เวลาทานซานเปียนนะครับ นี่แกะออกมาอย่างนี้ กล่องมันจะแน่นนิดนึงเพราะว่าเขาซีลมาอย่างดีนะครับ นี่เปิดมาปุ๊บเจอลูกเทียนสีขาว เราไม่กินลูกนี้นะ เราต้องบิดลูกนี้ออกก่อน ลูกนี้นะมันช่วยในเรื่องของการป้องกันความชื้น คงคุณภาพของตัวสมุนไพรข้างในไว้นะครับ นี่ คือเขาห่อมาหนาแน่นมาก ข้างในตัวสมุนไพรมีทั้งหมดแปดเม็ดเนอะกินทั้งหมดแปดเม็ดเลยนะครับ คือต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนบ่ายๆเนี่ยเพื่อนจะรอแล้วว่าไม้เป็นสล็อตเพราะว่าไม้จะดูแบบไม่มีแรงอ่อนเพลียพูดจาช้าๆแต่หลังจากกินซานเปียนสองเดือนเนี่ยไม้รู้เลยว่าเวลาไม้ออกไปหาลูกค้าตอนบ่ายๆเนี่ย มันมีแรงมันมี energy เวลาเราไป present งานลูกค้าเนี่ย เราพูดจาแบบ คล่องแคล่วมีกำลังเราไม่ล้าสมองเรามันไม่เบลอ สำหรับใครที่อยากจะบำรุงสุขภาพแบบไม้เนอะอยากลองทานซานเปียนแบบไม้เนี่ยเดี๋ยวไม้จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับในแคปชั่น แล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าไม้จะมาแชร์เคล็ดลับการดูแลสุขภาพด้านไหนเนี่ยเดี๋ยวลองติดตามดูนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย